คือ มีครอบครัวครอบครัวหนึ่งเขามีด้วยกัน4ชีวิต เขาบอกว่ามีทั้งผู้สูงอายุมีทั้งผู้ป่วยติดเตียง แล้วติดโควิดนะ แล้วก็มีการกักตัวอยู่ในบ้าน แต่ไอ้ที่มันไม่เข้าใจเลยเนี่ยที่หลายคนก็งงก็คือ เขาบอกว่าเขาไปเจอเจ้าของคอนโดข้างๆ ไปตอกไม้อะ ปิดตรงประตูไม่ให้เขาเปิดออกมาโอ้ทีมงานดิฉันพูดขนาดนี้แล้วไปเข้าภาพเลย ขอบคุณค่ะไปตอกไม้ปิดประตูอะไม่ให้เขา ออกอะแล้วเขารับอาหารยังไงอะเขาต้องกินอะ เราจะอยู่ยังไงอะทำอย่างเงี้ยอันนี้งงนะอ่ะเดี๋ยวดูเรื่องราวนี้กันหน่อยเพราะว่าเดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง มีคุณท่านหนึ่งค่ะชื่อคุณก้อง คุณก้องเนี่ยอายุ58ปีมีการไปร้องต่อสื่อนะคะว่าเมื่อวันที่11กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ยตัวเขาเองอาศัยอยู่ในบ้านพักกับครอบครัวอีก4คนประกอบไปด้วยตัวเขาเองภรรยา64ปีแม่ยายป่วยติดเตียงอายุ89ปีแล้วก็มีหลานชายอีกคนหนึ่งอายุ20ปี พักอยู่ที่ซอยแห่งหนึ่งค่ะอยู่แถวที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรี ก็ไปถูกลูกน้องของผู้จัดการคอนโดแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ในซอยเดียวกันหลังจากที่มาซื้อที่ดินท้ายซอยที่อยู่ติดกับบ้านของตัวเองเนี่ย ถือวิสาสะเอาแผ่นไม้ไปตอกปิดประตูหลังบ้านของเขาทำให้เขานั้นไม่สามารถออกไปรับอาหารที่น้องสาวเนี่ยจะนำมาส่งให้กับคนในครอบครัวได้เหมือนทุกๆวัน เนื่องจากก่อนหน้านี้เขาบอกว่าสมาชิกคนในบ้านเนี่ยคนที่5ก็คือน้องชายของภรรยาอายุ59ปีติดเชื้อโควิดค่ะและมีการถูกส่งตัวไปทำการรักษาแล้ว จากนั้นเจ้าของคอนโดที่มาทำบ้านเช่าอยู่ท้ายซอยอยู่ติดกับบ้านกับหลังบ้านของเขา คือคุณก้องบอกว่าเจ้าของคอนโดเนี้ย มาทำบ้านเช่าแล้วบ้านเช่าเนี้ย มันอยู่ติดกับหลังบ้านของคุณก้อง แล้วเจ้าของคอนโดนี้เขาทราบข่าวว่า มีเรื่องของการติดเชื้อโควิด ก็เลยสั่งให้ลูกน้องเนี่ยเอาไม้มาตอกปิดทับประตูไม่ให้ครอบครัวของคุณก้องออกมารับอาหารได้ เฮ้ย แล้วมันทำแบบนี้กันได้เหรอเฮ้ย เนาะ แล้วเขาบอกต่อด้วยนะคะนี่คุณก้องนะคะคุณก้องบอกว่ามีการคือเรื่องนี้เขารับไม่ได้เขารู้สึกว่าการกระทำเนี้ยมันไร้มนุษยธรรม มันเหมือนกับว่าจะขังให้พวกเราอดตายทั้งที่ในบ้านของเราเนี่ยมีสมาชิกในครอบครัวที่เป็นกลุ่มเสี่ยงกักตัวด้วยความที่รับผิดชอบต่อสังคมไม่ได้ออกไปข้างนอก และก็ต้องพึ่งพาให้น้องสาวที่อาศัยอยู่ที่อื่น คอยซื้อข้าวซื้อน้ำและยามาส่งให้ที่บ้านทุกๆวันเพื่อป้องกันที่จะไม่ออกไปแพร่กระจายเชื้อเพราะกักตัวเนื่องจากมีคนในบ้านก่อนหน้านี้ติดเชื้อ แล้วมาถูกเจ้าของคอนโดแห่งนี้ทำอย่างนี้คุณก้องพูดต่อว่า ยังหลงเหลือความเป็นคนอยู่หรือไม่สาเหตุที่ตนไม่ให้น้องสาวไปส่งอาหารทางหน้าบ้านเพราะมันมีคนสัญจรไปมาไม่อยากให้มีกลุ่มเสี่ยงเพิ่มขึ้นเพราะมันจะทำให้คนอื่นน่ะ ติดเชื้อไปด้วย คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงอะ ส่งข้อความมาบอกหน่อยคือทำ จริงๆอะ มันไปทำอะไรที่เกี่ยวกับบ้านคนอื่นเขาในพื้นที่ของคนอื่นเขาเนี่ยมันเป็นส่วนบุคคลที่มันก็ทำไม่ได้แล้วนะ ถูกไหมเราจะเอาไม้ไปตอกปิดประตูขังใครอ่ะคือมันก็ผิดหนึ่งละ ที่สำคัญมันไม่ใช่บ้านเราด้วยนะ โอ้แบบนี้ยังไงอ่ะเราไม่รู้นะคะณเวลานี้ในการอัปเดตคือคุณก้องคนเนี้ย เขานอกจากร้องสื่อแล้วเนี่ย ก็คงคิดว่ามันคงเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้ข่าวนี้ออกไปได้รวดเร็วที่สุดนะคะ แล้วก็เชื่อว่าอาจจะต้องมีคนเข้ามาช่วยเหลือและต้องไปเคลียร์แล้วแน่ๆ ดิฉันจะอัปเดตให้ผู้ชมได้ทราบต่อไปนะคะว่าเป็นอย่างไร เดี๋ยวไม่แน่นะคะทีมข่าวเราเนี่ยอาจจะต้องไปลงพื้นที่ดูหน่อยนะคะ ว่าตกลงแล้วเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น
WeR News ข่าวในมือคุณ